คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Two Cheat นะครับ เติมเกม Cabal ราคาถูกนึกถึงร้าน Two Cheat นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต patch นะเป็น patch ของวันที่ 4 นะครับ กุมภาพันธ์ 64 นะ ก็ฟังก์ชันแรกเนี่ย ที่เขาเพิ่มขึ้นมาใน patch นี้ก็คือ ฟังก์ชันที่จะเป็นการอะไรใส่ option นะ ใส่ option ให้กับพวกอุปกรณ์ได้โดยที่เราไม่ต้องไปที่คอชีมิตนะครับและเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Extreme Upgrade นะครับ ก็คือเพิ่มสามารถใส่ Extreme Upgrade ได้ด้วยนะครับ สามารถใส่ Extreme Upgrade ได้ด้วยเลยในหน้านี้นะ ก็คือทำให้สะดวกขึ้นนะครับจะทำให้สะดวกขึ้นมากนะบอกตรงว่าสะดวกขึ้นมากจริงๆนะครับ แล้วก็อัปเดต costume ใหม่นะครับ เป็น costume ชุดแต่งงานนะ ชุดแต่งงานเนี่ยจะมีชุดนะครับ นี่นะ แล้วก็ส่วนหัวนะครับ แล้วก็ weapon นะ เป็นส่วนอาวุธนะครับ ก็อันนี้จะเป็นของถาวรนะ เป็นของถาวรนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมา2กิจกรรมก็คือกิจกรรมตรุษจีนนะครับ ใน1วันเนี่ย GM เขาจะให้อั่งเปาเรามา1ซองนะครับในรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยบอกว่าบ่ายโมงนะครับ จะแจกให้นะบ่ายโมงจะแจกให้บ่ายโมงนะ จนถึง5ทุ่มเกือบเที่ยงคืนของทุกวันเนี่ย ถ้าคุณไม่รับเนี่ยจดหมายที่ GM ส่งมาเนี่ย ตรงนี้มันจะหายไปนะครับ มันจะหายไปเลยนะ เพราะนั่นคือให้รับกันทุกคนนะครับ แล้วกิจกรรมนี้เนี่ยให้คุณมาที่ Buddy Eye นะครับ แล้วก็ให้คุณมาหา NPC ที่ชื่อว่าเนี่ย Event NPC เนี่ยยุยเนี่ยคุยกับเขานะครับ แล้วก็เลือกที่อั่งเปากิฟต์นะครับ แล้วก็ Open the Store นะมันจะมีcostume นะครับ เป็น costume ชุดนะ costume ปีก แล้วก็ costume มอเตอร์ไซค์ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ให้คุณเอาชื่อนะ เอาชื่อของมันไป search ใน Google นะครับ แล้วคุณจะเห็นเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะ มันเยอะมากนะครับ ผมไม่สามารถแปะรูปให้ทั้งหมดได้นะครับ เพราะว่าถ้าแปะรูปไปทั้งหมดนี้น่าจะเต็มจอพอดีเลยนะ หรือไม่ก็ล้นจอไปเลยนะครับ ก็โอเคไป search เอาแล้วกันนะครับ มีใน Google แน่นอนนะ จบไปแล้วเรื่อง costume เนี่ยอยู่ได้15วันนะครับทุกชิ้นนะอยู่ได้15วันไม่ใช่ของถาวรนะครับ กิจกรรมต่อไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับ กิจกรรมวาเลนไทน์เขาให้เราหาตัวอักษรวาเลนไทน์นะ เขาให้หาตัวอักษรวาเลนไทน์พอเราหาครบเนี่ยเราก็มาที่ตัวเดิมนะครับ NPC U เนี่ย แล้วก็เลือกที่ แล้วก็เลือกที่วาเลนไทน์แล้วก็ Open นะเห็นไหมว่าเขาให้หา ตัว V เนี่ย สองตัวก็ง่ายๆนะครับก็คือให้หาคำว่าวาเลนไทน์เนี่ย2ชุดนะครับ กับเงิน 500,000 เราจะได้วาเลนไทน์ box มานะครับ ซึ่งอีวาเลนไทน์ box เนี่ย บอกตรงว่า มัน drop ของดีมากนะครับ เปิดแล้วของดีมากนะ หนึ่งเลยนะมันเป็นปีกนะครับเป็นปีกกุหลาบทองนะครับเป็น costume นะ แล้วก็เป็นชุดปาร์ตี้นะครับเป็น costume ปาร์ตี้นะครับแล้วก็ เป็น อะไรนะ มอเตอร์ไซค์ RW นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ blue นะ แล้วก็ไบแอมนะครับไบแอมขั้น high นะไบออฟแอมขั้น high นะครับ คือบอกตรงว่ามีแต่ของดีๆมากนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับคนอยากดู รายละเอียดนะครับว่ามันมี อะไรบ้างแต่ว่าผมอยากให้คุณโฟกัสตรงนี้มากกว่านะครับก็คือ แผนที่ drop item นะครับ ตัว V กับตัว A เนี่ย drop ที่ ดัน 95 นะครับ95เพชรแดงนะ กับ แทมปัส นะดันแทมปัสนะ ก็ใครลงไม่ไหวก็ตัว V กับ A เนี่ยไปลง95เพชรแดงเดี๋ยวก็เจอนะครับ ต่อไปเนี่ย E กับ L นะครับ drop ที่ไลแคนนะ drop ที่ดันไลแคน ดันไลแคนกับ แป๊บหนึ่งนะครับดันไลแคนกับดันงูนะดันงูแล้วก็ แผนที่ อันนี้นะครับแผนที่อันนี้ก็ drop นะครับแผนที่อันนี้ทั้งแผนที่เลยนะครับ drop นะ พอนทัสฟอรัมเนี่ย แล้วก็แทมปัสอีกแล้วนะครับ drop ที่แทมปัสอีกแล้วนะครับ ส่วน N กับ T เนี่ย drop ที่แผนที่ใหม่นะครับแผนที่180ซึ่งผมยังเข้าไม่ได้นะ ผมยังเข้าแผนที่180ไม่ได้นะครับ เป็นแผนที่180แล้วก็ dungeon งูเวกนะ dungeon งูเวกนะครับแล้วก็แทมปัสอีกแล้ว และไฮไลท์เลยนะครับตัว I เนี่ยตัว I นะครับ drop ได้ที่ดันเดียวนั่นก็คือดันแทมปัสนะครับ drop ได้ที่ดันเดียวเลยคือดันแทมปัสเท่านั้นนะครับ นี่คืออัปเดตทั้งหมดนะครับแล้วก็ มันมีข่าวหลุดมาว่าเขาจะ อัพ ของใหม่นะครับก็คือชุดเช่าใหม่นะครับแต่ว่า มันมาเป็นชุดเช่าฟ้านะครับมันมาเป็นชุดเช่าฟ้าคือชุดเช่าระดับมิทิวนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันอยู่ได้14วันซึ่งมีประเด็นถกเถียงกันอยู่ที่ว่า ไอ้มิทิวเช่าเนี่ย เขาทำมาเพื่อให้ลงดันเทมปัสกันไหว ขอบอกตรงๆว่าไม่รอดนะครับไม่รอดนะ คือถ้าคุณจะลงดันเทมปัสนะครับหนึ่งเลยนะคุณจะต้อง เป็นงาน กันทุกคนนะครับคุณจะต้องเป็นงานกันทุกคน สองเลยคุณ จะต้องมีของในระดับที่ดีมากๆนะวงต้องใช้คำว่าดีมากๆเพราะว่า ถ้า damage คุณขาดเนี่ย บอสมันก็ตีตายอยู่ดีนะครับถ้า damage คุณขาดนะบอสตีตายอยู่ดี คุณจะต้องใช้ของในระดับที่ดีมากๆคุณถึงจะผ่านเทมปัส อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ไม่ได้พูดเรื่องเราเล่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดเช่าฟ้า ที่มีข่าวมาว่าจะเข้านะครับ ถ้ามันเข้าจริงนะผมบอกเลยว่า ลงไปเป็นตี้7คนมันก็เอาเทมปัสไม่ลงนะครับมันเอาเทมปัสไม่ลงแน่นอนนะแต่ถ้าคุณจะลงไปแค่ ตีมอนหน้าดัน แล้วแต่นะครับมันก็แล้วแต่นะ มันก็ไหวแหละนะถ้าแค่ monster นะครับแต่ถ้าคุณไปหัวกับบอสผมคิดว่าไม่รอดนะ แล้วก็ข่าวหลุดเนี่ยมันบอกว่า ชุดฟ้าเนี่ยมันมา14วันนะครับก็คือ มันเช่าเท่าของเก่าเลยมันเช่าเท่าชุดG9 เนี่ยที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ย เท่ากันเลยราคาเท่ากันเลยแต่ว่า G9 ของผมเนี่ย30วันนะครับ ซึ่งชุดฟ้าเนี่ย14วันเพราะฉะนั้น1เดือนเนี่ยถ้าคุณเช่า1เดือนเต็มๆก็คือ4อาทิตย์ ก็คือ คุณจะเสีย เพชรทั้งหมด 1,060 เจมนะครับผมคำนวณให้แล้ว 1,060 เจม เท่ากับว่าคุณเสียเดือนละ 1,000 บาทนะ ก็ตีกลมๆไปประมาณเดือนละ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเอาเงิน 1,000 บาทนั้นนะ มาทำชุดเถอะนะเนี่ย ใส่ อย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับอย่างนี้จบแล้วนะ อย่างนี้จบแล้วนะครับ ซึ่งถ้าถามความรู้สึกผมนะผมคิดว่าเอาชุดซิก แล้วเป็น1เดือน นะเข้ามายังจะดีสักกว่านะครับชุดซิกบวก15เนี่ยเล่นได้ยาวนะครับเล่นได้ยาวๆอยู่ วันนี้นะครับอัปเดตแพทประจำวันที่4 กุมภาพันธ์นะปี 2021 นะครับ มีเท่านี้นะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยคอมเมนต์ลงมาถามได้หรือว่าจะทักแชทเพจมาถามก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้นะ ไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน